คือพอใกล้สอบแล้วนะครับ จะสังเกตว่านะครับ ตามสื่อต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเริ่มร้อนแล้วนะครับสำหรับคนที่จะต้องสอบปีนี้นะครับพี่ตุ๊กก็มองว่านะครับ อย่างที่พี่ตุ๊กเคยบอกไว้นะครับ ว่าเวลาใกล้สอบเนี่ยนะทุกคน จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งอะนะครับ ที่จะต้องแบบว่า มันเร่งและเร่งให้จบนะครับโอเคนะ มันก็เป็นอย่างที่พี่ตุ๊กเคยบอกนะครับว่า นั่นแหละปัญหาจริงอ่ะมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ชอบวิชานั้นนะครับ แล้วเราก็ผลักไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีตั้งแต่1เดือนก่อนสอบ2อาทิตย์ก่อนสอบ7วันก่อนสอบ แล้วไปจบที่คืนหมาหอนคืนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆเดิมๆนะตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นพี่ตุ๊กจะบอกว่านะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะพี่มาตอบโจทย์น้องๆกลุ่มนี้เลยโดยเฉพาะนะ อย่างที่บอกนะครับว่า พี่มองเห็นอยู่แล้วว่ามีกลุ่มก้อนใหญ่ๆนะครับอยู่ระดับหนึ่งที่ไม่ได้ชอบวิชาฟิสิกส์นะครับ แล้ว ในเมื่อไม่ชอบเราก็ไม่อ่านถูกต้องไหมในเมื่อไม่ชอบเนี่ยเราต้องไม่อ่านนะพี่มาพูดถึงคนที่ไม่ชอบนะใครที่ชอบเนี่ยพี่ไม่พูดถึงนะครับ คนที่ไม่ได้ชอบเนี่ยนะครับ สมมติว่าต้องการจะเข้าสายสุขภาพหรือว่าอะไรเงี้ยนะ ที่มันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ฟิสิกส์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้องสอบ แค่ในใจแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้มันมาหน่วง นะครับ ไม่อยากให้มันหน่วงนั่นเองนะครับทำภาษาอังกฤษไว้สูงนะครับทำชีวะไว้สูงทำวิชาเฉพาะ นะครับ TPAT 1ไว้สูงนะครับ ก็ไม่อยากให้อันเนี้ย มาถ่วงความเจริญนะพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้น หลายคนก็ผลักมันไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆทุกคนไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่อ่านนะแต่เพียงแต่ว่านะครับ ในความไม่ชอบวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ย มันทำให้เราเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับ จนว่าไม่มีเวลาแล้ว แต่ทีนี้พี่มาตอบโจทย์คนกลุ่มนี้เลยแล้วกันพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่า หลายคนจะชินกับการที่ จะทำข้อสอบหนึ่งข้อเนี่ยมันจะต้องแบบ บวงสรวงวิชาการเยอะแยะมากมาย เพื่อจะมาลงกับข้อสอบข้อเดียวเนี่ยนะพี่ว่าอันนั้นเอาออกนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะเอาออกซะเพราะว่า ดูจาก choice มันก็จบได้ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คือน้องจะเห็นว่านะครับขั้นตอนในการคิดโดยละเอียดเนี่ย มันเหมาะสำหรับทำการบ้านส่งคุณครูที่โรงเรียนนะครับ มันไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ในการสอบแข่งขันนะครับ การสอบแข่งขันเนี่ยมันต้องจบเร็ว เห็นแล้วถ้าจะพัวพัวพัว นะอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับ น้องดูจากรูปก่อนเลยนะเวลาเห็นรูปแล้วเนี่ยนะครับฟิสิกส์เนี่ย เห็นรูปมองที่รูปก่อนเลย ยังไม่ไปอ่านโจทย์ มองรูปก่อนเลยนะครับ พอมองรูปปุ๊บ น้องเห็นแล้วนะครับว่าการเคลื่อนที่นี้เนี่ย เกิดได้เพราะมวล m1 มันเคลื่อนที่ใช่ปะ นะแล้วมวล m2 กับ m3 เนี่ยเคลื่อนที่แบบนี้ จะเห็นว่านะครับมวล m1 เท่านั้น ที่เคลื่อนที่ลงในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้น m1 เท่านั้นที่มีสิทธิ์คูณกับ g แค่นี้เลยนะครับน้องไปไล่เช็ค choice เลยนะครับ m1 เท่านั้นที่มีสิทธิ์คูณกับ g นะครับ จะเห็นว่า choice 2เนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า M1 อันนี้นะครับ มันต้องไปบวกกับอีกก้อนหนึ่งก่อนถึงจะมาคูณกับ G อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่า M1 ต้องไปบวกกับอีกก้อนหนึ่งก่อน ถึงจะมาคูณกับ G ได้นะครับ ไปแล้วในทันทีนะยังไม่ได้เกี่ยวอะไร ยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับโจทย์เลยด้วยนะ นี่ครับน้องดูนะนี่การจัดระเบียบนะครับ ที่พี่ตุ๊กแนะนำนะครับ คืออย่าไปทำอะไรเยอะเนี่ยถ้าจะไม่ต้องแตะต้องเลยนะคือจริงๆเนี่ยน้องมองด้วยตาเปล่าได้เลยนะโจทย์แบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ เห็นป่ะพี่ยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับใดๆเลยนะครับ ทีนี้ ไปเหลือบมองนิดนึงว่าโจทย์ถามอะไรนะครับน้องก็ลองดูดีว่าโจทย์ถามอะไรนะครับ จงหาแรงตึงเชือกเนี่ยพี่เข้าถึงคำถามเลยนะ นะครับ จงหาแรงตึงเชือก T ครับ T อยู่ไหนครับน้องก็ลองดู ตัวที่ตัดสินเนี่ยมันคือ M3 กับ M2 นะครับ แต่ถ้าน้องใช้มวลก้อนที่2เนี่ยมันจะมีเชือกอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีเชือก2เส้นเนี่ยอยู่คนละด้านกันเนี่ย มันจะต้องปรากฏเครื่องหมายลบ ต้องมีเครื่องหมายลบอยู่ด้วยแต่มันต้องเอาเชือก2เส้นมาลบกันนะแต่ในช้อยมันก็ไม่มีเครื่องหมายลบนี่นา งั้น M2 พี่ก็ตอบไม่ได้ละครับ โอเคเนี่ยมันอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ คือไม่ต้องไปจัดอะไรทั้งสิ้นนะมองด้วยตาเนื้อได้เลยนะครับ แล้วค่อยตัดช้อยเอานะครับ โอเคนะ อย่างเงี้ยนะครับ ทุกคน ที่ไม่ชอบนะครับ คนที่ไม่ชอบอะพี่ว่านะ จัดระเบียบให้ดี ให้ช้อยเนี่ยเป็นตัวบอกทุกอย่างนะครับ ในช้อยเนี่ยมันช่วยน้องๆทุกคนได้เลยนะครับ มัน auto เลยนะไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยให้มันแสดงออกมาตาม choice นั้นได้เลยครับ แล้วก็แทงทีเดียวจบเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ หลายคนเนี่ยไปจัดระเบียบนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ ตามทฤษฎีพี่ก็เข้าใจเนาะแต่ว่าจะบอกว่านะครับ จริงๆอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยเวลามันน้อยเนาะเราพูดตรงๆนะครับ โดยเฉลี่ยพี่ตุ๊กมองว่านะครับ ข้อนึงอ่ะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ6นาที ประมาณ6นาที ถูกไหม ประมาณ6นาทีนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะทำได้ประมาณ5ข้อ นะครับ90นาทีจะได้ประมาณ15ข้อ15ข้อคูณ3เนี่ยน้องจะได้ประมาณ45คะแนน นะซึ่งมันก็ตรงกับคะแนนที่ออกมาในทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นพี่ตุ๊กจะบอกว่านะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะพี่ตุ๊กเน้นเรื่องเวลานะครับไอการที่จะแบบว่า ได้คำตอบในเวลาที่รวดเร็วเนี่ยมันหมายความว่าน้องจะต้องจัดระเบียบวิธีการคิดใหม่ อย่าไปทำอะไรเยอะ นะครับไม่งั้นนะมันอยู่ในขั้นตอนที่ว่าโอ้หนึ่งข้อนี่กว่าจะได้นี่หืดจับเลยคือแบบว่านู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความกังวลนะเวลาน้องๆไม่ได้ถนัดแล้วอยู่ในห้องสอบจริงอ่ะเราเคยแบบว่าเฮ้ยหนึ่งข้อนี่กว่าจะตอบได้มันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ตรงนั้นตรงนี้โอ้โหดึงนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะหมดนะครับ แล้วมันไม่จบถึงเวลาเนี่ยเขาก็ถามแค่ว่าข้อนี้ตอบอะไร แต่ตอบไม่ได้ต้องรอก่อนอย่างเงี้ย รอก่อนเดี๋ยวต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้เหตุผลนั้นเหตุผลนี้อะไรเงี้ยนะครับมันเยอะเกิน นะเพราะนั้นนะพี่ตุ๊กก็ สั้นๆแล้วกันนะเดี๋ยวอย่างไรก็ดีนะพี่ตุ๊กก็จะนำมาแบบนี้มาให้น้องดูเรื่อยๆนะครับ นะเพราะว่าสิ่งหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กบอกเลยนะพี่ตุ๊กเน้นคนที่ไม่ชอบฟิสิกส์ อ่านหนังสือฟิสิกส์ไม่ได้นะครับดูคลิปยาวๆก็ดูไม่ได้นะครับคือข้อจำกัดเยอะๆเนี่ยมาเลยนะตรงนี้ตรงนะพูดตรงเลยนะครับ ใครที่ใช่ก็ดูใครที่ไม่ใช่ก็ผ่านไปจะดีกว่านะพี่มองว่านะครับ หนึ่งละนะครับ เรียนรู้วิธีที่มันเหมาะกับตัวเราอะนะครับ แล้วเอาคะแนนพี่ตุ๊กโฟกัสที่คะแนนเนาะเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ได้คือคะแนนนะ ไม่ <laughs> ใช่ความรู้นะครับความรู้เนี่ยถ้าน้องอยากจะได้จริงๆเนี่ยนะครับ